ไปกลับบ้านไป
ไปเด็กโอย
อีกไอ้เดี๋ยวมาอย่าดื้อมาอย่าดื้อไม่เอากลับบ้านคนลุก ขึ้นรถ มา
มึง
โอ้ยไปขึ้นรถ
ไม่เอาอะ
ไม่เอาได้ยังไงเราจะพาไปโรงพยาบาล
หนูอยากจะเอากับเธออะได้ปะ
โอ้ย
ชอบกับเธอได้ไงขอเย็ดได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้เหรอ
ผมเป็นกู้ภัยอย่าเอาทำอะไรผมได้ไง ไปไปขึ้นรถไปไม่เอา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 แบบ
อืม
ไปไป
น้อง
ผู้ใหญ่ยังวิ่งเนาะผู้ใหญ่ยังวิ่งเลยกู้ภัยอะไรมาเหลือ ไปที่ไปไหน
โอ้ยอ้าว
เมาแน่นอนพี่ โอ้แข็งพี่ บ้าเหรอ
แข็งก็แข็งก็แข็ง
เออไปขึ้นรถไปไปขึ้นไปขึ้นไปก่อน โอ้ยตีตายเลย ไม่เอาไม่เอาโอ้ยไปขึ้นรถผมจะพาไปโรงพยาบาลไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยอย่านะ
ไม่เอาไม่สารผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แกหอบไปแล้วน่ะ ผู้ใหญ่แกวิ่งจนหอบแล้วน่ะใจไหมถ้าเป็น FC ผมอย่าทำร้ายผม
หมอนะลูกนะ ไปหาหมอเดี๋ยวแม่ตามไป
เนาะถ้าเป็น FC FC พี่ดุ๊กอย่าทำร้ายผมนะ
เนาะ ไปหาหมอ เนาะ
พี่ดูทำไมพี่ดูก็ทำหญิงแบบเนี้ย
ไม่ได้ทำนะลูกนะพาไปหาหมอลูก
ขึ้นรถมาแล้วแต่ไม่สามารถนำไปได้ เพราะว่าจะ
ที่รักทำไมอ่ะ
ได้ได้ยินไหม
ฉันผิดเหรอ
อยู่เฉยๆถ้าถ้า FC ผมอย่าทำ
ฉันไม่อยู่
อย่าทำร้ายผมไม่เอาอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมไม่เอาอย่าทำร้ายผมไม่เอา
ฉันไม่อยู่ กูได้ไหม
อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผม
จับนะจับไว้
กูไม่ทำ
ผมเป็นเจ้าหน้าที่อย่าทำร้ายผม
กูจะทำ
ผมมาช่วยคุณ
กูรักมึงแค่ไหน
รักผมก็อย่าทำร้ายผมสิ
กูอยากจะยึด
ไม่ได้
โอ้ไม่ได้
โอ้ยผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ตายแล้วนี่ โอ้
ทำไมอ่ะอย่ามาทำแบบนี้นะทำไมอ่ะอย่ามาทำแบบนี้นะ
ทำไมโอ้ตกใจหมดตกใจคุณกระจกลงดิ
ฉันอยากเย็นมันอ่ะ
ใคร
ฉันอยากจะเย็นมันก่อนเนี้ยทำไมอ่ะ
เร็วๆจะพึ่ง
ผิดเหรอ ทำไมอ่ะ
โอ้ย
ทำไม
โอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาอย่าทำแบบนี้ไม่เอาไม่เอา ไป ไปขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
มีใครรู้จักนี่
ไม่คนแถวนี้
คันไหนครับสีดำนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรถให้ฝั่งผู้ใหญ่บ้านไว้นี่ผู้ใหญ่บ้าน
เออไปไป
อันนี้จริงนู่นร่วมหุ้นก่อน
เดี๋ยวได้ให้น้องเขาขึ้นรถไป ให้น้องไปขึ้นรถเดี๋ยว
ไปโรงพยาบาลกับผม
ไปโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะได้
เนอะไปโรงพยาบาลทำแผลเห็นไหมหนูล่ะเป็นแผลเต็มตัวเลย
ผมมาไม่เอาไม่เอาไม่ถอดไม่ถอดไม่เอาไม่เอา
เออไม่ไม่ต้องถอดหรอกไม่ต้องถอด
ผมอะผมผมมาได้ก่อนนะ เดี๋ยวทำร้ายผมเดี๋ยวรถมันจะคว่ำ
คนสวยไปโรงพยาบาลก่อนลูก
พี่
เออผมไปด้วยผมไปด้วยเนาะแต่ปลอดภัยสบายใจเอาไหมแล้วตำรวจไปด้วยเออ
ที่รักค่ะ ที่รักเนาะ
นิวนิวเปิดนี่นิว
ปล่อย
ตั้ง
ศูนย์ศูนย์สามเอาหมายเลขวันสิบสามไปไหมเพราะว่าสามเป็นอารมณ์เห็นเลยเจ็ดสองเก้าห้าเลย